ฮัลโหล สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาตีห้าเหมือนเดิม มาแล้วครับ Steal a Brainrot ในครั้งนี้นะคะ มีกิจกรรมทาโก้และมีตัวใหม่มาอย่างแน่นอนนะคะ จะไม่เหมือน week ก่อนที่แบบว่าไม่มีตัวใหม่มาเลย week นี้ตัวใหม่มา แต่ว่าจะได้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน และตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีห้าเป๊ะๆมาแล้วค่ะกับกิจกรรม Taco Tuesday ในวันนี้นะคะ เอาจริงๆนะบางทีก็แอบอิจฉาฝรั่งเหมือนกันนะ คือบ้านเขาเนี่ยบางทีก็แบบอ่ะตอนเย็นหรือตอนเช้าเก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ย แต่บ้านเราอ่ะมันตีห้าไง Hello Thailand แต่โซนสิงคโปร์ตอนนี้ก็คือหกโมงนะหกโมงเช้าแล้วคือในสิ่งที่เจนทำก็คือแบบต้องลุกขึ้นมาเพื่ออ่านกิจกรรมนี้แหละค่ะของกับพี่รันด้วย เอ้ยโอเคทุกคนมาสดใสสดใสร่าเริงหยินหยางเรามาแล้วนะคะอีเวนต์หยินหยาง
เราไม่ใช่ว่าลุกก็คือยังไม่ได้นอน
เออใช่ แซมมี่มาแล้วครับวอนตาโก้ด้วยมามามาเราช่วยกันใส่ตาโก้ลงไปในแซมมี่ดีกว่าเอาให้หนังท้องตึงไปเลย ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยตัวใหม่มามันจะน่ารักขนาดไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องหานี่ไงมาแล้วตัวตาโก้ก่อนมาครับผมมาบึ้นบึ้นมาตะปีมก็ติดตาโก้ด้วยมามามาช่วยกันช่วยกัน มาแล้วครับ Lucky Block ทาโก้มาเลย Add new brainrot for today Taco Tuesday มีสองตัวที่มาใหม่นะคะ รู้สึกน่าจะเป็นตัวพริกปะถ้าจำไม่ผิดนะคะ แจงไปแอบดูมามันจะเป็นตัวพริกด้วยนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมของ Taco Tuesday ในวันนี้นะครับผมวู้แต่เราจะได้หรือเปล่าอะน่าจะต้องเปิดกล่องปะน่าจะต้องเปิดกล่องเพื่อให้ได้มา แต่ว่าตอนนี้เราเราจะต้องเอาตัวตาโก้เนี่ยที่มันติดสถานะตาโก้ต่างๆนะคะ ไปใส่เครื่องก่อน เพราะว่าตอนนี้แซมมี่หิวมาก แซมมี่ต้องการกินตาโก้บนหัว brainrot ทั้งหลาย ไป เท่าไหร่แล้วเนี่ยเก้าสิบโอเคพอดี เฮ้ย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 ปิปปี้โปเตโต้ยินอย่างเรายังไม่เคยมีเอาก่อนนี่ เกือบพลาดไปแล้วไหมล่ะ ใส่ไปครับ จะครบยังเก้าและเก้าแล้ว ลากูกาลาชามาอีกตัวหนึ่งแล้ว ได้บ่อยมากเลยลากูกาลาชา ยิงเลยแซมมี่ วู้ ออกมาเป็นตัวอะไร ผิดหวังเหมือนเดิมปะ โอ้กับปิทาโกเอามาก่อนละกัน ไปค่ะอุ้ย Limited Quantity Truck อะไรอ่ะอุ้ยหมากับพริกจริงด้วย ใช้ชีฮัวนินี่ตาโกนเนี่ยกับลากูกาลาชา แล้วก็จอบจอบจอบซาฮูพี่ลาเอาจอบจอบจอบมาให้หน่อย
ได้ได้ได้
เจอกันเซิร์ฟแจงชีฮัวนินี่ไอไอไอหมานั่นไงที่เรานั่นอุ๊ยไม่ได้อ่ะแล้วคือชีฮัวนินี่ออกยากเอ้ยมาแล้วครับชีฮัวนินี่มาแล้ว มาตัวเพชรซะด้วยมาเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอินอย่างตอนนี้ยังไม่มีเอาก่อนเลยนี่ เราแลกก่อนเลยนะคะ ทุกคนเห็นปะมันมีระยะเวลาจำกัดด้วยนะ แล้วก็ต้องใช้จระเข้อีก โอ้ my god ไอตัวพริกเนี่ยแจงคิดว่าไม่น่าจะได้ลากูกราชากับจอบจอบจอบโอเคค่ะแค่จอบจอบจอบโอเป็น แล้วก็คือต้องใช้ไอเนี่ยไอคล้ายๆกับไอตุงตัวเล็กอะที่ได้เปิดจากกล่องเนี่ยก็คือยากจริงบอกเลยอย่าเพิ่งโดนเราใส่เครื่องก่อนไปครับผมค่ะจ๊อบจ๊อบจ๊อบซาฮูแต่ตัวพริกเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามันได้ยากมาแล้วคือรถมันน่ารักมากเลยอะโหแลกกันแบบไวเกินพี่ลานพริกจะหมดแล้วอะ
กำลังหาอยู่
เราใช้ของยากด้วยทุกคนใช้หกเจ็ด Lost to my hotspot Citos แล้วก็ใช้ตัวจระเข้นะคะแต่ตอนนี้ค่ะตัวจอบจอบไอตัวข้างบนอ่ะเจนคิดว่าน่าจะแลกได้ง่ายอยู่เป็นหมาทาโก้ลักกี้บอกแอดมินมาว้าวไปเลยจ้าเข้าบ้านเลยจ้าเดินแถวกันเข้าบ้านไปเลยนะจ๊ะแล้วคือใช้อะไรตอนไหนไม่ใช้ใช้จอบจอบโอ้แล้วคือของก็เยอะด้วยไงเก็บไว้ไหนวะเนี่ยโอ้ยตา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 ยเอ้ยวันนี้จอบจอบจอบใช่ดินิดดิอย่าบอกนะว่าเอามาตอนเนี้ยโอ้ยแล้วมันฉีดอะไรในบ้านเนี่ยอุ้ยรำคาญจริงเอาละค่ะทุกคนงานเข้าแล้วนะคะเราไม่สามารถหาจอบจอบจอบได้นะคะณตอนนี้เราอาจจะต้องปิดคลิปด้วยเราไม่มีตัวใหม่แล้วเนี่ย
แป๊บนึงกำลังเร่งอยู่
เจมีจ๊อบจ๊อบหลายตัวมากเลยนะทุกคน
ได้แล้ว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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
open open แป๊บเฮ้ยจะได้จระเข้ว้ายได้จระเข้เฉย
เฮ้ยเร็วเร็วคุณมาเอาจอบจอบไปก่อน
กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
ชั้นล่างชั้นล่าง
โอ้ยไม่เปิดให้แล้วเราเป็น friend กันนะเอาตัวปกตินั่นแหละ
เอาสีม่วงเลย
เอาเนี้ยแหละมาแล้วจ๊อบจ๊อบจ๊อบซาฮูตัวอยู่ไหนวะอยู่ข้างบนโอเคมาจ๊อบจ๊อบปึ๊บมาได้แล้วครับผมตอนนี้ค้นหาจ๊อบจ๊อบจ๊อบกันเยอะมากนะคะแต่เราไม่สนเราจะเอาใส่เครื่องนะตอนนี้เลยครับผมไปเออปึง spawn มาเลยเฮ้ยทุกคนมาแล้วไหนอะ
อะไรอะได้อะไรอะ
ฮะ server error ทำไมอะฮะ unexpected server error ฮะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเดี๋ยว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 จะเอาชิวานินี่มาใส่ใหม่ทำไมมัน error อะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเอาอีกแล้วครับการแลกของ Steal a Brainrot เนี่ยมันขึ้นว่า unexpected อะ unexpected unexpected server error ทำไมอะทุกคนเอาอีกแล้วว่าการแลกของ Steal a Brainrot แต่ละครั้งชอบมีปัญหาตลอดเลยอะนี่คือไม่ผ่านไปสิบนาทีเลยนะ spawn ไม่ได้ค่ะบริโตเบอริโตหมาแจงอะเอ้าแซมมี่ทำอะไรทีมันแลกไม่ได้อ่ะเออทำไมอ่ะคนอื่นเขาแลกได้ทำไมแจงแลกไม่ได้อ่ะทุกคนเนี่ยทุกคนดูนะคะถามว่ามันหมดหรือเปล่าแจงพูดตรงแล้วมันไม่หมดค่ะเพราะถ้าหมดเขาจะประกาศแล้วว่ามันใกล้หมดแล้วนะแต่ตอนนี้มันแลกไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเปริโตเบริโตหรือว่าเป็นชิลินชิลี่เนี่ยแลกไม่ได้เลยอ่ะวายตอนนี้รู้สึกว่าแซมมี่เขาน่าจะหายไปแล้วนะเขาไม่มาพิมพ์เลยอ่ะน่าจะกำลังแก้ไขปัญหานี้อยู่นะคะงาเอาอีกแล้วอ่ะเบนร้อนทำไมอ่ะมันชอบเป็นปัญหาแบบนี้ตลอดเลยอ่ะอุตส่าห์รออ่ะทุกคนแล้วคือคิดดูดิบ้านเราแบบตีห้าแต่ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยเออ เขากำลังแก้ไขอยู่นะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า พี่รันใส่เครื่องแล้วใช่ไหม
ใส่ไปแล้ว
อ่ะ รอ spawn ไปเรื่อยๆ Steal a Brainrot มีปัญหาเรื่องการแลกอีกแล้วค่ะ เหมือนตอนนั้นเลยที่จะมีปัญหาเรื่องการแลกเหมือนกันเลยนะคะ รอบนี้มีปัญหาอีกแล้ว อุ้ยแมว
อุ้ยแมวหยินหยาง
แกตตี้โนเนียนนีโน รอให้แซมมี่แก้ก่อนแล้วกันนะ ออกไหม ไม่ได้ ไม่ออก โอ้ยมัน error ทำไม ทุกคนมันเอาอีกแล้วอ่ะ เนี่ย
นี่ดูของเขาเป็นไง
อะไรอ่ะ
แรดเครื่องบิน
เฮ้ย ทำแล้วเหรอ
ใช่
ตับตับตับ Repair the Taco Truck เขากำลังซ่อมแซมอยู่นะคะทุกคน ความหวังมันยังมี ตอนนี้แจงเชื่อเลยว่ามันจะต้องมีคนหาจ็อบจ็อบได้แล้ว แล้วคือตอนนี้คนกำลังรอกดเครื่องอยู่ป่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ ระหว่างที่เรารอเครื่องเขาซ่อมอยู่ รถตะโก้นี่มีปัญหาเฉย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเหลือร้านเดียวแล้ววะ
ลองกดดิกดได้ปะล่ะ
กดไม่ได้เลยเนี่ย
งั้นออกเข้าใหม่
มาแล้ว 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 ได้ยัง ไม่ได้อยู่ดี ไม่เห็นช่วยเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้ยอยากจะกรี๊ดเป็นภาษาบราซิล ให้เข้ากับเจ้าของประเทศเขาเลย เจ้าของเกมเขาเลย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ ในกลุ่มเขาว่าไงบ้างพี่รัน
ในเขาไปดูใน Discord ตรงนั้นเลย
อือฮะ ตอนนี้หายยัง
ก็ยังเป็นกันอยู่
ไม่ประเด็นคือของอ่ะมันมันลดลงเรื่อยๆอ่ะ เหมือนแซมมี่ตอนนี้เขาพบปัญหาเกี่ยวกับรถของเขาอยู่นะคะ ที่เขาพิมพ์บอกอ่ะ ตอนนี้เหลือไม่ถึงล้านแล้วเหลือแปดแสนแหละ คือประเด็นคือแบบมารอตั้งแต่แรก แล้วแบบมันแลกไม่ได้อะทุกคน แล้วตอนนี้เป็นปัญหากันเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว ไอหมา ไอหมามาแล้วเงก็จะแลกได้ แจงกดรัวมากเลยทุกคน แล้วในที่สุดมันก็ออกมานะคะ แล้วมันเป็นของเราค่ะ เบอริโต้ เบอริโต้ระดับ secret นะคะ เป็นระดับของ diamond ด้วย ส่วนไอ pig นี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ตอนนี้หลายคนยังแลกไม่ได้นะทุกคน แต่ของแจงมันแบบติดแกร็บมันมาพอดีอะแล้วมันก็แบบปึ้งมาได้เลยอะโอ้โห ในที่สุดนะคะ ก็ได้มาสักที วันที่ปัญหาเยอะสุดอุ้ยเราคือเราชอบ brainrot ที่มันเป็นหมาด้วยไงไอหมาเงินเราก็ชอบไอหมาตัวนี้เราก็ชอบอะแล้วมันเป็นแบบดัชชุนอะน่ารักมากเฮ้อเป็น diamond ด้วยแต่จริงๆนะวันนี้เป็นวันที่แบบมีปัญหาอีกแล้วนะคะ กับเอ่อรถ truck อันนี้ว่า
เป็นไงบ้าง
แลกได้แล้วกดรัวรัวแบบรัวๆเลยอะด้วยความหงุดหงิดอะ <laughs> แล้วมันก็ออกมาเลยแต่จริงๆแล้วเสียดายเนาะเราน่าจะได้ตัว pig ด้วยอะพี่รันแจงอยากได้ตัวหกเจ็ดกับไอ้ Los No Hot Positos อะ
แต่หกเจ็ดมันหายากมากอะนะ
ใช่หกเจ็ดหายากอยู่หกเจ็ดนี่จะต้องเปิดกล่องแอดมินอะแจงว่าเนี่ยอีกห้านาทีน่าจะเปิดได้ต้องเปิดกล่องแอดมินอย่างเดียวหกเจ็ดอะ อ้าว truck หาย เอา ทุกคนคะ คือตอนนี้แจงกับพี่รันกำลังหาตัวอีกตัวหนึ่งอยู่เพื่อที่จะเอามาทำ pig สรุป truck หาย หายไปไหน ฮัลโหล truck เฮ้ย แล้วรถทาโก้ เอ้า ไปแล้ว เขาต้องแก้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวชิลินชิลลี่ยังแลกไม่ได้นะคะทุกคน โอเคเรารอ มาทุกคนแจงจะสรุปให้ฟัง วันนี้นะคะ เป็นกิจกรรม Taco Tuesday ที่มีปัญหาอีกแล้วครับผม ตอนนั้นก็มีปัญหาไปทีแล้วเนาะเวลาเครื่องแบบว่าใส่ไปแล้วมันไม่ spawn ออกมาอะไรเงี้ย รอบนี้นะคะมาเป็นรถทาโก้เลยมันน่ารักมากเลยนะทำดีมาก ตัวออกมาก็โอเคนะคะ ทั้งหมาทั้ง pig เลย แต่มัน bug ครับผม แล้วคือคนที่แลกได้เนี่ยจะมีแค่คนที่แบบเหมือนฟลุกแลกได้อะเออมีของครบแล้วแลกกับคนที่แบบว่าเหมือนเหมือนกดได้อะแล้วแจงดันกดได้มาพอดีตัวหนึ่งทุกคนก็คือไอตัวหมานั้นใช่ไหมโอ้ยคือเหนื่อยมากแล้วตอนนี้นะคะเจนจะบอกว่าใน
มีของครบแรกๆ
ดี ซี ป่ะพี่รัน
อืมใน Discord
ใน Discord ตอนนี้โดนถล่มด่ากันแบบยับยับเลยนะคะดราม่าแบบบานๆเลย คนเข้าไปแบบบ่นกันเยอะมากแต่อันเนี้ยแจงต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวแจงเองก็เข้าใจเพราะว่ามันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาหรอกเหตุการณ์บั๊กเนี่ยบางคนแบบว่าอดหลับอดนอนตีห้าหกโมงเช้าอะไรเงี้ยบางคนต้องรีบตื่นขึ้นมาตั้งนาฬิกาตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะเอาตัวใหม่ๆแต่เขาไม่ได้ไปแจงเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของทางทีมงานแล้วก็ทางฝั่งผู้เล่นเองก็ตามแต่นะคะทุกคนแต่รอบนี้เนี่ยเราค่อนข้างลอยตัวเพราะอะไรรู้ไหมไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปพาไปดูกันนะคะทุกคน นี่อันนี้นะคะคือน้องเปอริโตเบอริโตนะคะเป็นระดับ Secret นั่นเองค่ะราคาของเขาเนี่ยราคาซื้ออยู่ที่สองร้อยห้าสิบล้านนะคะแต่ว่าเขาทำเงินให้เราได้ หนึ่งจุดห้า เอ็ม หรือว่า หนึ่งจุดห้า ล้านนั่นเองต่อวินาทีด้วยนะแล้วเป็นแบบดัชชุนน่ะทุกคนน่ารักมากส่วนอันนี้นะคะ lucky block ที่ยังไม่ได้เปิดเปิดเลยละกันอะตัวดีๆดิออกมาให้มันดีๆให้มันดีๆนั่นไงบอกให้มันดีๆมันเอาเต่ามาเลย ไม่ได้เดี๋ยวเรามีอีกอันนึงป่ะไปดูกันโหอีกสองนาทีแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แจงได้มานะคะในรอบนี้ดันที่ไม่เคยได้เลยก็คือ Quesadilla Crocodila นะคะตัวนี้คือเคยเปิดหามานานนมมากๆแต่ก็ไม่ได้สักทีและในที่สุดเราก็ได้ตัวนี้มานะคะแล้วดูนี่นี่อันนี้คือ Lost No My Hospitos นะคะอันนี้ก็ไม่เคยได้เหมือนกันและในรอบนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนอุ้ยน่ารักมากเลยอยากพร้อมกับเก็บหยินหยางไปด้วยข้างบนบ้านมีอะไรอีกไหมโอเค secret มาก็ค่อนข้างบ่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นลากูการาชาหรือว่าจะเป็นแซมมินี่สไปเดอร์ลินี่อันนี้ก็จะเป็น secret ที่ถูก spawn ออกมาบ่อยแต่ตัวที่เจยังไม่เคยได้เลยคือคือพวกตัวแบบ โอ พี ช้างสตรอเบอรี่ก็ไม่เคยเห็นด้วยตาเนื้อตัวเองสักทีนึงแต่วันนี้เนี่ยที่มันดราม่ามันยังไม่หมดนะทุกคนเพราะว่าไอ้รถ truck ที่เขาเอามารถตาโก้อะคือมันยังไม่หมดกิจกรรมแล้วคนก็ยังแลกไม่ได้มีแบบหลุดๆออกไปบ้างที่แบบแลกได้กดจนแลกได้ก็มีนะคะเพราะว่านะตอนนี้รถ truck เขาได้เอาออกไปแล้วนะคะพร้อมกับทีมงานได้ประกาศกร้าวไปเลยว่าเขาจะต้องขอเวลาซ่อมแซมรถทาโก้ของเขาก่อนเพราะว่าตอนนี้มัน spawn ออกมาไม่ได้จริงๆนะคะซึ่งคนแลกตัวพริกไม่ได้เลยคนหลายคนรอแลกตัวพริกเยอะมากแต่แลกไม่ได้แล้วคือมันมีจำนวนจำกัดซึ่ง มันแบบพิเศษจริงๆอะ
มันน้อยมาก
เออ มันน้อยมากๆที่จะได้นะคะทุกคน แล้วตอนนี้คือแบบคนว่ากันเยอะมาก แต่ทุกคนคะ คนดูช่องแจง แจงบอกแล้วว่าแจงจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน อ่า ถ้าพูดอย่างนี้แล้ว พี่จะหลอกแบบ อืม บอกว่าได้แต่แบบแค่ให้เห็นภาพหรือเปล่าปะ
แช่
<laughs> ก็นั่นแหละครับน้องๆ
แล้วดูสถานะดิ
เป็นไง อืม ดูสถานะด้วย ตัวนี้นะคะ ชิลินชิลลี่ ตัวที่มีปัญหามากที่สุดของวันนี้ใน Steal a Brainrot นะคะ ตัวพริกตัวนี้เนี่ย คือจะบอกว่าใครที่มีเนี่ยพูดได้เลยนะคะ ว่าเป็นตัวที่โคตรหายากมากๆ เพราะว่ามีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ในโลกนี้ที่แลกมาได้ และแจงคือหนึ่งในคนที่ได้ครอบครองมันมานั่นเองครับผม วู้ฮู้ ราคาซื้อของเขานะคะอยู่ที่ สองจุดห้า บี ค่ะ แล้วก็โห ราคาที่เขาทำเงินให้เราเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม หรือว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
โคตรเยอะ
ล้านต่อวินาทีนะคะ ทุกคน แล้วดู อื้อหือ พริกดิ
แล้วดูดิสองทีอ่ะดูดิ
สถานะเยอะไปไหน
โอ้โห
อืม ธรรมดา สอง บี สองทีเฉยๆอะทุกคน คือถ้ามีตัวนี้แจงบอกเลยนะคะว่าแบบเรารวยได้ไม่ยากอะและนี่ก็คือ สอง ตัวใหม่ที่แจงได้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหมาบริโตและตัวพริกก็เถอะ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูเลย อือหือ เกินปุยมุ้ย ตัวพริกนี่เขาชูมือด้วยอะแล้วคือแบบใต้จักแร้เขามีก้ามปูด้วย คือติดสถานะเยอะอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้ว่า แต่ทำเงินได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ใส่รองเท้า อุ๊ย แต่มองมุมนี้น่าเกลียดอยู่นะเนี่ย ไม่หรอกมันคือพริกไงอย่าไปคิดเยอะ นี่ แล้วติดสถานะเยอะด้วยนะคะ และนี่ก็คือกิจกรรม Taco Tuesday ในวันนี้นะคะ บางมุมอาจจะแบบหัวร้อนบ้างนิดหน่อย เพราะว่ามันแลกไม่ได้ แล้วมันก็แบบหลายคนก็อาจจะง่วง เอาเป็นว่ารอวันเสาร์ละกันนะคะ เจนคิดว่าไอ้รถนั้นน่ะมันก็จะกลับมานั่นแหละ น่าจะต้องเป็นวันเสาร์ ส่วนพริกเนี้ยก็ปล่อยให้มันเป็นของ rare item ที่คนหากันไม่ได้ต่อไปก่อนละกันนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครอยากได้อยากมีเนี่ยมาดูช่องแจงไว้นะคะ เผื่อเพื่อนๆแบบว่าจะได้ในรอบหน้าบ้างก็ได้นะ แต่เรารู้แล้วนี่ว่าตัวพริกนี่ใช้อะไรแลก เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีเวลานะคะ ไปหากันมาก่อนเลย แล้วเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยเรามาดูกันอีกที ไม่แน่ใจว่าแซมมี่เขาจะเปลี่ยนตัวคราฟหรือเปล่า หรือว่าอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคิดว่าตัวพริกที่มันเหลืออยู่อ่ะ เรายังแลกได้นั่นเองค่ะ แล้วโชคดีมากเลยนะที่แบบว่าเราสามารถแลกบริโต้บริโต้ได้แบบพอดิบพอดีเลยอ่ะทุกคน
ก่อนที่เครื่องมันจะหายไปใช่ไหม
อืม ใช่ แล้วพอแลกได้ปุ๊บเครื่องหายไปเลย ตาลาโลตาล่าไปละ แต่แจงไม่เอาอันนั้นอะเพราะว่าบ้านเต็มนะทุกคน บางคนบอกว่าเอ้ยพี่ตาลาโลตาลาล่ามาผ่านบ้านพี่ทำไมพี่ไม่เอา ไม่เอาแล้วค่ะ ตอนนี้พี่อยากเก็บตัวที่มันแรจริงๆเนาะ มันรกบ้านไปแล้วตอนเนี้ย สวยมาก ก็มีตัวนึงที่ได้มาแล้วเรามีความภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะสำหรับตัวพริกแล้วก็ตัวน้องหมาบริโตบริโตก็ตามแต่ก็ดีใจอะทุกคนในที่สุดก็ได้มานะคะ แบบโอ้ยจะอดหลับอดนอนแล้วอะตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้ว แต่ก็ได้อยู่ดีเอาเป็นว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจุ๊บแจงด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งหน้าจะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้น จะเป็นตัวใหม่ๆ หรือว่าจะเป็นตัวที่มันแบบว่าผสมออกมาแล้วมันเป็นตัวประหลาดแล้วก็ตามแต่จะพยายามหามาให้เพื่อได้ดูกันนะคะทุกคน และครั้งนี้ไปแล้วครับผมเจอกันค่ะ บ๊ายบา ย
บ๊ายบายครับหกโมงเช้าพอดีเป๊ะ
ไปนอนเถอะง่วงแล้วอ่ะ